ของจังหวัดสุโขทัยกันต่อคุณผู้ชม ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยตอนนี้ค่ะ ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ค่าฝุ่นละอองเนี่ยเกินค่ามาตรฐานจะเกินแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ที่จังหวัดสุโขทัยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสุโขทัยรายงานว่าค่าคุณภาพอากาศฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงณสถานีตรวจวัดเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยนะคะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เกินค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้นั่นก็คือ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถือว่าอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะ ก็เลยมีการขอให้ประชาชนทุกคนนั้นเฝ้าระวังสุขภาพ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมในที่โล่งแจ้ง แล้วก็สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กเมื่อมีความจำเป็นต้องออกไปในที่โล่งแจ้งด้วยค่ะ
ทางนี้นะคะข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ระบุว่าในพื้นที่ภาคเหนือระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ การระบายอากาศจะอยู่ในเกณฑ์ไม่ดีนะคะ นอกจากนี้ยังพบจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ประกอบกับกลุ่มควันขนาดใหญ่จากการเผาในที่โล่งได้มีการปกคลุมบริเวณภูมิภาคตอนบนของประเทศไทย ก็ส่งผลให้จังหวัดสุโขทัยนะคะ พบค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก เริ่มที่จะเกินค่ามาตรฐานสำหรับจุดความร้อนเนี่ยสะสมอยู่ที่ เจ็ด วัน ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ตอนนี้พบแล้วนะคะ ห้าสิบเก้า จุดด้วยกัน
อืมคุณก็ดูเมื่อสักครู่นี้หน้าของตัวโลโก้ฝุ่นละอองที่วัดค่า
ค่ะ อืม
พี เอ็ม ขึ้นมาเป็นหน้าแบบหน้าบึ้งบึ้งเลยนะเริ่มหน้าบึ้งแล้ว
เริ่มบึ้งแล้ว เพราะว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนั่นเอง
ใช่คุณเกินกว่าห้าสิบ
ค่ะ
นี่เริ่มหายใจหายคอไม่สะดวกเริ่มมีแสบตานะคะ
อืม
ดังนั้นก่อนที่จะไปพูดถึงในเรื่องของค่าฝุ่นละอองเนี่ยขอพูดถึงพี่น้องประชาชนเรื่องการลดเผาก่อนดีกว่าคุณ
ใช่ค่ะจำเป็นมาก
ใช่ทุกจังหวัดตอนนี้เขาออกมาตรการมาแล้ว งดเผาห้ามเผาเด็ดขาดไม่ว่าจะพื้นที่ไหนจะออกกฎมาอย่างไร ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกคนคุณผู้ชมด้วยนะคะ